กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนว่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อมื้อนี้ก็ ก็สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเพราะว่าภายในประเทศต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยก็สบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ลุงใหญ่ก็ออกมาทางไร่ทางนาทางหัวทางสวนพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีทางงานครอบครัวของ ลุงใหญ่เองก็เพิ่นก็มอบหมายให้ทางลุงใหญ่และป้าใหญ่ออกมา มาเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮาก็สิได้ซื้องัว ไปไว้เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยก็คือว่า งานแต่งหรือว่าสร้างครอบครัวใหม่ของน้องสาวของลุงใหญ่เองเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ทางเฮาก็สิได้ออกมาเบิ่งงัวก่อนพี่น้องเนาะออกมาไปว่าซื้องัวแหละพี่น้องพวกป้าใหญ่เพิ่นกำลังไป เบิ่งอยู่เนาะ ได้ออกมาทางทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ กาสิได้พักช่วงหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยทางครอบครัวลุงใหญ่ครอบครัว ทางครอบครัวใหญ่เพิ่นเนาะก็คือว่าสิได้มีการสร้างครอบครัวใหม่พี่น้องเอ้ยก็คือน้องสาวของลุงใหญ่นี่เองเพิ่นสิได้แต่งงาน ในเร็วๆนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ได้เข้า มาหาคนคั่วงัวก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้เฮาก็ย่านว่าบ่ท่วงบ่ทัน ย่านเฮ็ดบ่ท่วงบ่ทันหาบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะฮีตของประเพณี ทางลาวเฮาก็คือว่าล้มงัวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางป้าใหญ่เพิ่นก็เข้าไปเบิ่งอยู่ ออกมาเบิ่งทางทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ไปถามเบิ่ง เท่าไรเท่าไรเนาะเบิ่งงัวก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่ นี่พี่น้องเอ้ยงัวเนาะ มาฮอดมาเบิ่ง ตัวเท่าไรที่เพิ่นเว้านี่เนาะ โทเพิ่นเว้าเท่าไรนี่นะ ตี เอ่อ โอ้ พี่น้องงัว ออกมาเบิ่งทางตรงหน้าเนาะให้ยังบ่ฮู้ราคากัน
ยินแต่ว่า แม่เตอร์แล้วว่าว่าป้า อันนี้งัวของป้าเตอร์เนาะเพิ่นเล่าว่าหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งนี่แพงแน่เนาะ <laughs> สำหรับเฮาอะนะ
หมื่นหนึ่งงัวเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยเป็นราคาปานใด
แต่ว่ามันเป็นตัวสั่นเนาะ
ตัวสั่นเตี้ย
สบายดีเด้
เจ้า
อ
มาเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ย
เออ
ก็สิมีงานสร้างครอบครัวใหม่
ผูกแขนน้องสาวล่ะ
น้องสาวละของป้าใหญ่เพิ่น
โดย
จะหาเมียหาเมียน
ได้แล้วก็เลยหาไว้แต่ว่ามาเบิ่งนะเพิ่นว่าในใด
หาเมียนก่อน ยามบ่ท่วงบ่ทัน มาเบิ่งเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ งัวก็บ่ใหญ่ๆเนาะ
ที่สมควรอยู่ว่าเนาะหมื่นหนึ่ง
งัวต่ำเนาะ
เป็นงัวสั่นๆเนาะ
งัวต่ำๆพี่น้องเอ้ยงัวก็บ่ได้ใหญ่ปานใด แต่หมื่นหนึ่ง ก็อย่างเรา สิลดก็เราสิก็สิเว้าระหว่าง
ประมาณห้าร้อยหนึ่งแจ็คดิ
ห้าร้อย พันหนึ่งเราก็สิ <laughs>
หากเจ้าได้สิรถบ่รถ เราเบา เราเบาเลย
เราบ่อยากขายนะเบิ่งนี่
เพิ่นเว้าบ่
ขายบ่ได้นะเบิ่ง
หากแต่ว่าเพิ่นก็ว่าว่าในครอบครัวของเพิ่นนะมี พ่อเพิ่นจะขายอยู่เด้ ก็ยังบ่ไปเบิ่งอีกหลายโตเนาะ
พ่อไผ
เออแล้วงัวแล้วโอ้ยใหญ่กว่านี้งัว
ปู
คู่ของวัดพ่อของเพิ่นนี่เด้พ่อเจ้า
อ๋อพ่อ พ่อพ่อเจ้าบ่
ฮะ
พ่อเจ้านะ
เออ
เพิ่นว่าจะขายอยู่เพิ่นว่า
งัวทึก
ถ้าแต่สิได้ให้ได้เจ็ดล้านตัวหนึงนะตัวหนึงถ้าจะขาย แล้วได้ค่าบ่แล้วขายอยู่เยอะนะ
อืม
อืมเขาให้ได้เจ็ดล้านแต่เราอยากได้คือว่าเจ็ดล้านห้าหรือว่าแปดเนาะ
อยู่อยู่อยู่หน้ามุงไข่บ่
หน้าก็ขาวนะหน้าถาตะแนวนี่
โอ้ข้อยบ่ฮู้ดอกฉันจักหม้องใด
น่าจะแนวจังบ่
หน้าตาแนว
กันน่าจะเบยแบ้วนะ
โอ้ลงไปหันเลย
เออ แล้วติดกันแล้วนะเถียงกันนะ
อืม
แต่เราว่าราคาเงินกีบเลยติ แต่ตัวนี้ได้ยินกับข้าวมาว่า
หมื่นหนึ่ง
แม่เตอร์เพิ่นถามว่าหมื่นหนึงเพิ่นว่าค่ะ
แล้วบอกว่ามันนึงได้ยินอยู่แล้วบอกนะ
จักเพิ่นสิลดชำไร จักเพิ่นสิ เว้าหยอกหรือเว้าดีจักสิเว้าดีนะเนาะ
งัวก็คือบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ก็ธรรมดาบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ามันเป็นตัวสั้นๆเนาะตัวเตี้ยตัวเตี้ย
งัว งัวต่ำ มันต่ำอีกนะ
งัวเป็นงัวต่ำ
แต่ว่างัวก็อ้วนอยู่แต่ว่าเป็น
เป็นงัวทรงต่ำ
งัวป้อม งัวต่ำงัวป้อม
แต่ว่าเพิ่นเอามามอบให้เฮาเนี่ยประมาณซ้ำนี่แหละค่ะแต่ว่ามันเป็นตัวสูงเนาะ
สูง อืม
อาจจะซ้ำๆกันอยู่ เป็นตัวสูงกว่านี้
มันงัวสูง อ่ะเอาเบิ่งแล้วก็สิไปเว้ากับเพิ่นพู้นแหละ
อ๋ออยู่เฮือนมาเทกัน
อ๋อ
อืมเดี๋ยวสิถามเพิ่นอีก
ก็คือว่าเฮามาก็บ่พ้อเพิ่นเนาะ พ้อแต่ลูกเขยเพิ่น
ก็บ่จักคำเว้านะ
ลูกเขยก็บ่ตัดสินใจ <laughs> บ่ฮู้นำ พี่น้องเนาะเฮาก็สิได้เข้า
แค่พอเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่น
ไปทางอัน กลับเข้าทางบ้านอีกเพราะว่างัวเพิ่นผูกเมียนทุ่งนา สิได้เข้าไปถามเบิ่งไปต่อราคาเพิ่นอีกเนาะเพิ่นขายได้หรือว่าส่ำใดเฮาก็เอาได้ส่ำใดหั้นแหละเนาะ ก็เฮาเบิ่งกับ ตานี่ก็คือว่าสิน้อยงัวก็ น้อยต่ำๆบ่
ก็เป็นช่วงต่ำแหละ
เป็นทรงต่ำทรงป้อมซะ
ก็เป็นสั่นๆแน่เนาะ
งัวก็เนาะ อืมงัวสับ
เพิ่นสิบ่เว้า คำเดียวแล้วว่า
ก็เพิ่นเว้าเพื่อต่อแหละ ก็ลองไป ถามเพิ่นเบิ่ง
มาถามเพิ่นอีกเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้าน
อืม ไปสับนั่นแล้วสับไป
แล้วเราก็กลับไปเบิ่งอีก
ไป กลับเด้อ
กลับไปถามเพิ่นอีก
เจ้าขอบใจขอบใจ
ไปเว้าไปต่อแล้วเพิ่นอีกก่อน
เนาะ
เพื่อเพิ่นรู้ไถ่ก็มี
เทื่อเพิ่นรุดอีกซ้ำหาเอาได้ซ้ำเพิ่นขายได้นะ พี่น้องเอ้ย ก็ได้ เฮาก็สิได้กลับเข้าทางบ้านเนาะไปต่อเบิ่งราคางัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอากายหาไว้ญาติมันบ่ทวงบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ใกล้เลยเด้
ใกล้แล้วเนาะ
วันที่สิบเอ็ดนี่เด้ ประมาณสิบมื้อเนาะ
ที่สิบเอ็ดนี่
สิบเอ็ด
อืม ก็ทางน้องเพิ่นก็ยังอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่
ยังบ่ทันมา
ยังบ่ได้กลับมา
ประมาณว่า มื้ออื่น
มื้ออื่นขึ้นรถ
มามื้ออื่น มื้ออื่นเป็นวันที่หนึ่งเนาะมาพร้อมเลย
อืม ก็ทาง คือมื้อนี้เนาะก็มีทางงาน งานสร้างครอบครัวใหม่
สาวลาว สาวสาวลาวอ่ะ
บ่าวลาวสาวไทยเนาะอันนั้นก็คือครอบครัวของ ป้าใหญ่อีก แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไป
เป็นแจงมื้อนี้เด้
แต่งมื้อนี้แม่นเนาะ
ก็แขนมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดครบกับปีใหม่เลย
เจ้าเฮาก็บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
อ่าก็ขออวยพรให้เพิ่นอยู่ทั้งพี่คือกันเนาะ
โดย
สร้างลูกปุกขึ้น
ก็เพราะว่า
น้องเอ้ย
ในปีก่อนนั่นเนาะคือน้องสะใภ้เพิ่นก็
มาแต่งอยู่พี่แล้ว
ได้มาหาเฮาแล้วก็
ได้ผูกแขนมาแล้ว
คอต่อแขนให้เพิ่นแล้ว
ตอนนั้นก็สาวไทยบ่าวลาว
แม่
วันนี้บ่าวลาวสาวไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปทางนั้นไปทางนั้นเพิ่นก็ปลูกทางนั้นอีก
เอ่อก็มีแต่งานมงคลเนาะจักหน่อยนี่ก็ทางครอบครัว ทางเฮือนใหญ่เฮาก็สิมีอีกงานมงคลก็คือน้องสาวหล่าเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้กะเกียมอยู่ตอนนี้ก็ได้หา ซื้องัวซื้อหยังเมียนแล้วก็ซื้อเมียนจำนวนหนึงแล้วหากยามันบ่เพียงบ่พอ เฮาก็เลยได้หาเมียนอีกพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เฮาก็ ลุงใหญ่กับเทศสิบ่มีเวลาแบบไปหาถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ไปกะเกียมไว้เพื่องานมงคลของน้องเพิ่น ในวันที่สิบเอ็ดนี่ว่าป้าใหญ่ วันที่สิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นก็สิ
สิบมื้อ
ยังอีกสิบมื้อ
มื้อสิบเอ็ดกับแม่
นี่ก็วันที่หนึ่งแล้ว วันที่หนึ่งมื้อนี้เนาะยังอีกบ่โดนบ่นานพี่น้องเอ้ยเฮาก็
ไปแล้ว
สิมีงานมงคลเกิดขึ้นทั้งครอบครัวของป้าใหญ่เพิ่น เนาะเฮาก็สิได้กะเกียมเมียนก็ช่วงนี้ก็ติดกับปีใหม่แน่ก็แท้สิบ่มีเวลาไปเล่นปีใหม่ไปเลยพี่น้องเอ้ย ก็
เนี่ยเนาะ
อืมก็เข้ากันพอดีครับบ่มีเงินมีครับแน่ ก็พอดีเลย อ่ะเดี๋ยวเฮาก็
คือเก่า
เข้าไปต่อราคาพอดีอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะเฮาก็สิไปต่อเอาคลิปอยู่พุ่น ไปพี่น้องก็สิได้เข้าบ้านไปอีกเพราะว่าเฮาออกมาเบิ่งอยู่ไร่อยู่นา ก็เจ้าของเพิ่นก็อยู่เฮือนไปไปต่อราคาเพิ่นพี่น้องเพิ่นสิเว้าซ้ำใด
เอามาเลยคอยมาเด้อ <laughs> คอยมาเด้อตกลงหันไม่ได้เอาได้ กาไตเนาะขัวปักสูงนึกเอารถไต ครับ
แต่น้อยเลย
ช่างเห็ดช่างป่า
อ้าวไม่เท่าเอ้ยว่ะเบิ่งก้างเด้อว่ะเห็นหุ่งชับว่ะ
มาใส่ป่า
ให้เบิ่งมันนะ
มาใช้ป่านะ
อ้าวมาแต่หน้าวันให้เมา
อืมมันนี่ป่าพี่น้องเอ้ย
อยู่น้ำหนองบ่
เออ ดูดน้ำนอง มันมีแต่นอนน้อยๆอยู่สิได้
ครัวป่า ครัวป่า
มีตัวใหญ่ว่ะ
ป่ามันหนองน้ำห่วยบ่
อืม เพราะว่าน้ำนอง มีแต่ตัวน้อยๆ
ครัวเห็ดหยังมันนี่ตากแดด
ตากแดด
อ่าคิดว่าเห็ดปลาแดกนะ
แห้งเพื่อนสิมาดิน
เออ <laughs> มาแล้วนะ
<laughs>
แห้งสิมาดินเนาะ
ไปให้ลูกให้หลานกินกับตามมังหุ่งว่ะ
ได้
อยู่เพื่อนนี่ป่ะ
เอออยู่เฮือน
ปลาน้องคอปเตอร์เพิ่นครัวป่า
อืม
ได้ป่ามาแต่
ปลาคอน้อยปลาเค็งน้อย
เอ่อ ไปต่อเบิ่งงัวเพิ่นก่อน
เออ ไปต่อเบิ้ง
เห็นแล้วงัวเพิ่นน่ะ ไปเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งเนาะ เอากะได้เข้ามาอีกทงหนึ่งมาเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งเนาะเพิ่นว่าจะขายงัวอยู่ แต่ยังบ่เห็นกำลังย่างเข้าไป เบิ่งงัวเพิ่น เพิ่นสิขายโตเท่าใดเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะเนาะ กำลังมาฮอดอีกบ่อนหนึ่งมาอีกทงนาหนึ่ง วันนี้ได้ย่างเลาะไปเบิ่งเจ้าหนึ่งแล้วแต่ว่าเจ้าก่อนนั้นเพิ่นเว้าหมื่นหนึ่ง มันก็หนักเกินไปเนาะงัวก็บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยเฮาก็ บ่ได้ยังบ่ได้ตกลงพี่น้องเอ้ยเฮาก็จะได้ไปอีกมาเบิ่งอีกเจ้านี้ก่อน
จะเอารถว่ะ
มาเบิ่งอีกเจ้านี้ก่อน เนาะเพิ่นสิ
บอกพอที่มาตายอย่างขนาดนั้นยาจะมาเข้า
เท่าใด นี่ก็ เออนี่นะพี่น้อง
อืม
งัวเพิ่นอยากขาย
ตัวนี้งัวเจ้าของเพิ่นเนาะเพิ่นได้สิเว้าน่ะ
เออ
นี่เจ้าของเพิ่นน่ะ
ยังมาหายังบ่จักราคา
ยังรู้จักราคาแล้วน่ะ
ยังบ่จักราคา มาอีกเจ้าหนึ่ง
ไว้ได้
บ่ได้เนาะ
ไว้ได้ก็ว่า
เออ
ช่วยได้จังว่าขายขายเท่าใด
บ่ได้ได้อันน่ะ ขายเท่าใดตัวน่ะ
จำเลยเขาไม่มาเข็มขายแล้วเนาะ
หกพัน
อืม
หกพันบ่
อ่า
คือสิขายงัว นี่สิเจ้าน่ะเป็นจังคือจะขาย
เอ้า ขายแล้วไปปัวโคเจ้าของเนาะ
เป็นวิชาเจ้านะ
เอ้าเป็นพญานี่แล้ว
เป็นพญาติ
เป็นได้ได
จะปีแล้วเป็นนี่
โอ้จะปีเลยไอ้ว่าบักเกิดแต่บักผลยังน้อยไปจักปีเดียวเดี๋ยวนี้บักเดี๋ยวนี้ก็ลูกเก้าปีเด้
ป้า ยังบ่ได้ชมเลยเศร้าว่าอันคอบาดาลบาดาล
ยังไม่ได้ยวงได้เศร้า
มันเป็นได้ไดเป็นข้อบดานตะกี้นะ
เจ้านะ
เป็นข้อบาดาลตะกี้เด้
บ่ กินยาต่อได้เลย
คอบาดาล
กินยาต่อเขาบ่มีเงิน
บ่มีเงิน
บัดเบิดแล้วก็ มันก็ขึ้นคือเก่า นั่นแล้วว่า
ขาดยาได้คืนคือเก่า
ขาดยาได้กินคือเก่ากิน
ยังกินอยู่บ่ของมื้อนี่ มันนี่มันเบิดยากินแล้ว
บัดยากิน
เนี่ยสิขายงัวบัดนี้
ได้เก็บบัด ก็เก็บสิขายงัวบัดนี้นั่นสิปัวคอเจ้าของก็คิดกระบาบลูกว่ายันโอ้ยยันตายเด้น้ำตา
อื ม
เพิ่นน่ะ
จนโตเคยนี่จนน้ำตาจนง่วงบ่แม่นว่าใช่เนาะ
มันกะว่าให้บ่ได้แล้วเนาะเรื่องนี้นะ
อืมเนาะ
ว่าโอ้ยว่ะ
นะพี่น้องครอบครัวนี่ก็เพิ่นก็ทุกข์ยาก
ก็ทุกข์ยากน้ำในก็บ่มี
บ่มีเงินมีคำ
มีเงินมีคำน่ะ
ก็เพิ่นก็
เจ้าขายงัวอยู่บ่
ลุงไข่นะลุงก็มีเจ้าขายงัวอยู่น่ะงัวกับงัวน้ำโตก็สิขายน่ะ
งัว งัวล่ามโตก็ขายออก อยากได้เงินมาต่อคือต่อยา
อยากได้เงิน
ต่อยาเพิ่นเพิ่นน่ะ
ต่อหือต่อยา
เป็นคออัน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้กินจักเดือนแล้ว
โคมาดาน
คอบาดาล
ยาเจ้านะ ขาดจากเดือนเนี่ยยานะ
ยานะขาดน้ำมันโอ้สองเดือนที่แล้ว
เออ
มันคิดเพิ่นเนาะมันจึงเจ็บขึ้นเนาะ
มันก็เลยมันก็เลยเออมาเฮาก็เลยบ่มีเงินแต่เฮาบ่มีเงินต่อบัดนี้นะ
วางหันน่ะเพิ่นว่าเศร้าเด้เด้
เออเศร้าแล้วก็บัดนี้นะขึ้นมา
โดย
ยัดขาดยาอีก
ต่ออีขาดยาว่ะ
ขาดขาดยาก็เลย
อืม ขาดยาผู้พื้นว่าเนาะบ่มีเงินมีคำบ่พื้นน้ำในก็บ่มีความทุกข์ความยาก
อืม โอ
ให้หน้าตาก้าก็บ่มี
้น้ำใส่น้ำอย่างนี้บ่
น้ำน้ำนี่เฮานี่แล้ว
เออ
น้ำไหลเฮานี่แล้ว
เจ้า
พื้นไฟนาลุ่งก็บ่มีเนาะ ซอยเดือนนี่กูว่าผู้ใหญ่ใจดีกะสินุบมือซะแหละ
เออ <laughs>
สินุบมือนุบตีนซะแหละเออ
แล้วแต่เนาะเนาะเนาะ อ่าคำว่า อยู่สงสารเพิ่นก็
นี่ก็ อืมสงสารก็ซอยแน่ซอยผู้ขาแน่อืม
เข้ามาซอยทางครอบครัวเพิ่นแน่เพิ่นอยากได้เงิน
อยากได้เงินใส่น้ำ
ต่อยา
ต่อยา
ใส่หยังโตยาโตหยังก็ได้ดอกอืม
เพิ่นว่าเนาะ เออเพิ่นจะได้เงินค่าหืดค่ายาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
เจ้าขายงัวอยู่
บ่มีเจ้าขายงัว
เจ้าขายงัวอยู่น่ะ
ลุงใหญ่ก็มาเบิ่งงัวเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้
ผู้ใหญ่ก็มาเบิ่ง
เออ
ยหากจักสิ
อยู่น่ะ
มาเบิ่งงัวเพิ่นอยู่จักสิว่าได้ใดเนาะยังบ่ได้ทันได้เบิ่งคักอยู่
ว่าจังใดเนาะ อ่ะถ้าว่าอยากซอยเรือเพิ่นก็ติดต่อมาพี่น้องเอ้ยทางลุงใหญ่ก็สิเป็นสะพานบุญให้เนาะเพราะว่าทางครอบครัวเพิ่นก็ขาดขาดกันเคินทุกข์ยากพี่น้องเอ้ย
บ่ดาวไม่ดาวบ่เฮ้ย
บ่เลย
เฮาก็สิมาเบิ่งงัวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดเนาะ
อันนี้ดอกก็สิมาเบิ่งอยู่ อันนี้ดอกน่ะเออน่ะสิมาเบิ่งเด้อ
เป็น พ่อเอาบ่เฮาก็ยังบ่ฮู้มื้อนี้ก็พาป้าใหญ่มาเบิ่งก่อน
เอาก็เฮ็ดดอกมือชิบคำเนี่ยให้ทีม
งัวเพิ่นตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าครอบครัวเพิ่นนี่ก็ ลุงใหญ่ก็มาถาม ซื้องัวนำเพิ่นเลย ก็เพิ่นก็ บอกอาการเป็นของเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นโรคข้อบาดาลพี่น้องเอ้ย ว่าผมมีเงินต่อยาเพิ่นว่า ก็จะให้ลุงใหญ่ทายลุงใหญ่ก็ ทายเพิ่นเนาะ ถ้าว่าอยากมี
ได้แม่นบ่เพียงบางงัวลงไปนะ
ผู้ซอยเรือเพิ่น
มันอยู่แล้วนะ
ทางเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆพี่น้องเลยเนาะ เออนี่เด้ตัวนี้
แม่นมั้งนี่ก็
นี่ตัวนี้พี่ อันนี้มันก็ อยากจอยอยู่ ครับ ว่าหกพัน
วันจะโผล่ผลก็ว่านั่นน่ะ
บ่เองเอารถเฮ้ยทีมเลยเองไปหาบัวเองเองยังตายนะ เองว่าตรงๆรถเอาแม่
เอาว่าผู้เดียวมันสิเป็นตา
บ่เองที่ต้องเองไปหาหมอนี่
มันแย่ว่าเว้าบ่ถือกันเนาะให้กันเด้อ
บ่บ่บ่ได้ให้เอาละ
ให้ดอกแล้วเนาะครอบครัวแล้ว
เออให้นายดอกสิมาเบิ่งเลยเองก็เองสิเอาขายขายได้นะไผเอามาเอาเองเอาขายดอกนายดอกบ่ต้องเสียใจ
อืม
ขายเอา
ครับมันก็
เอ้าสิมาบังแน่ เองก็สินั่นเองก็สิปัวพญาในกับสิแพทย์นู่นนี่ก็บ่มีเงินยังเว้านะ บางทีเองเจ็บแห้งน้ำตาจนย่อยอลีทีมเลย
การเจ็บการเป็นเนาะ
อืมการเต้กันเป็นได้โมเมนต์เราอย่างที่อย่างสั้นได้น้ำตาจนย่อย
บ่เข้าไผออกไผพี่น้องเอ้ย
คิดไปลูกก็จะสิอยู่น้ำไผ่นะพอขี้เลย
แม่น มันก็บ่จะจักถูกจักยากเขาได้เป็นเลย
อืม จักถูกจักย่างเขาว่านะโอ้ยไผ่ก็มาซอยนี่กูว่า
อืม
มีคำก็บ่มีพอพื้นที่เมื่อนอนเพื่อนก็บ่มีน้ำมีในบ่มีพื้นมีไผ่เนาะ
<laughs> โอ
ค้วามทุกข์ก็จักที่ทุกข์ซำใดเด้ไผ่ก็มาซอยนี่กูว่า
เจ้าจ้ะสู้ๆเนาะ
อืม
สู้ไปเป็นไร
สู่แล้วน่ะขายง่อยแล้วว่าจะกลัวน่ะ
เออสู้ไปก่อน
เด็กแค่เพิ่นนี้ว่าบ่มีเงิน
อืม ให้มาเบิ่งอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะกะเบิ่งงัวเพิ่นแล้ว ก็ทางฝ่ายใหญ่เพิ่นก็ยังนั่นอยู่ตัดสินใจในไรแหละ
ตัดสินใจงัวบัดเท่านี้น่ะ
จากว่าที่นั่นน้ำเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่ามันว่าเอ่อกับ บ้านเพิ่นก็ใกล้บ้านเฮาแน่
ใกล้ใกล้เพราะว่าเฮาก็
ฮอดมื้อนะ
ฮอนมือเฮาจังมาเอาก็ได้
แม่น
เนาะ
ฮอดมื้อนะคะจังมาเอากับ
เพราะว่าเออ
น้องว่าตกลงแล้วก็บัดนี้นั่นน้ำนั่นออกมาแล้วก็
แบบว่าให้เพิ่นเลี้ยงให้เลย
ก็ว่าแม่หมูขี้มาแล้วก็ย่าเลยเนาะ
เพราะว่างัวนี่มันก็บ่ได้ไปไสแล้วเนาะ
มา
ว่ามันปล่อยน้ำบ้านนี่แหละเนาะปล่อยน้ำนี่เนาะ
อืมปล่อยน้ำบ้านใกล้ๆ
แน่นเอาไป
ใกล้นี่เนาะ
ก็ใครแต่ว่าเฮาก็เอาไปแล้วเฮาก็บ่ได้เลี้ยงกันแหละ
ใกล้ใกล้ใกล้เพิ่นเลยเพิ่นดูแลเลยฮอด
เออมันใกล้เนาะ
ฮอดมื้อเลย
เออเลี้ยงให้
ถ้าว่าบ่พอเฮาก็ไปหาเอาอีก
อันน้ำ
แม่น
กินนี่แหละ
อืม
มันใกล้กันอยู่
ไปตกลงอีกพี่น้องไปไปนั่นอีกคำตกลงก็จังว่ากันอีกคำบ่พอก็จะได้ไป หาอีกหม่องใหม่เนาะ ไปพี่น้อง
ไปแล้ว
ไปได้อโอ้ก็มันอยู่แถวๆบ้านเฮานี่แหละงัวเพิ่นก็
แล้วมาบอนเดียวใช่คนนะ มาบอนเดียวเลยบ่
อ่าพี่น้องเนาะเฮาก็ได้เข้ามาอีก ก็คือว่ามาหางัวเลยพี่น้องเนาะอ่ามาเจ้านี่เฮาก็ แต่เช้าไปนี่เฮาก็ได้ไป หลายเจ้าเติบเลยพี่น้องเนาะก็คือว่าเฮาก็ถามไว้ก่อน ก็ยังบ่ตกลงเนาะแต่ว่าเจ้านี่เฮาก็ แถวนี้มันก็บ่ไกลกับบ้านเฮาปานใดพี่น้องเลยเนาะ อ่าเฮาก็สิเมื่อ ปรึกษากันอีกเทื่อหนึงพี่น้องเลยอ่า ก็เข้ามาเบิ่งก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของลุงใหญ่สบายดีปีใหม่นำปีใหม่นี่ก็ขอให้สุขให้มานให้ร่ำให้รวยพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮงสร้างลูกผู้ขึ้นพี่น้องเอ้ยอะ ไปกินไปเที่ยวทางใดก็ค่อยไปพี่น้องเนาะค่อยไปค่อยมาไปรอดปลอดภัย ปลอดภัยไปทั้ง ทั้งไปและทั้งกลับเนาะ อ่า ปีใหม่นี่ก็ให้สุขให้มันให้ร่ำให้รวยพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะลุงใหญ่ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อผมให้พี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี สบายดีปีใหม่นํพี่น้อง